ทนายรณรงค์ร้อง DSI สอบกระทิงบอลโตปมผู้เสียหายไม่มาร้อง วันที่ สิบหก กันยายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ค่ะ นายปิยณัฐ สุขยังเลขาธิการเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ได้นำเอกสารหลักฐานเข้าร้องเรียนกับ DSI เพื่อให้ตรวจสอบนายขุนณรงค์ประเทศรัฐหรือกระทิงนักแสดงช่อง สาม หลังเข้าข่ายเป็นพ่อทีมของการแชร์ลูกโซ่ forex ทรีดี นายปิยณัฐกล่าวว่าวันนี้ได้รับมอบหมายจากนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมหลังมีกระแสสังคมเกี่ยวกับมีดาราหลายท่านพัวพันกับคดีดังกล่าวเช่นคุณกระทิงเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาที่มีการออกรายการโหนกระแสว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เปิดเผยว่าคดีนี้ยังไม่ได้มีการตรวจสอบเนื่องจากยังไม่มีผู้เสียหายหรือ downline โดยตรงของคุณกระทิงเข้ามาแจ้งความซึ่งจริงๆแล้วคดีแชร์ลูกโซ่เป็นความผิดตามพรกการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนซึ่งถือว่าเป็นอาญาแผ่นดินไม่จำเป็นต้องมีผู้เสียหายเจ้าหน้าที่ก็สามารถตรวจสอบและดำเนินคดีได้ทำให้ตนในฐานะประชาชนคนหนึ่งและผู้ได้รับมอบหมายจากผู้เสียหายในคดี forex ทรีดี จึงมาร้อง DSI ให้ตรวจสอบคุณกระทิงว่าเข้าข่ายกระทำความผิดดังกล่าวหรือไม่อย่างไรที่ผ่านมาตั้งแต่ที่แชร์ล้มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่มีดาราคนไหนต่อสู้เคียงข้างเรายกเว้นอายวราไพรินถ้าวันนั้นมีดาราที่เสียหายออกมายืนเคียงข้างประชาชนอาจทำให้เจ้าหน้าที่สามารถอายัดเงินได้มากกว่านี้นอกจากนี้ยังแก้ข้อสงสัยจากสังคมว่าแท้จริงแล้วดาราคนนั้นเป็นผู้เสียหายหรือเป็นแม่ทีมกันแน่อีกทั้งขอให้ DSI ดำเนินการสอบนายศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรหรือโตและนายกำมันกลมแก้วหรือบอลในฐานะพยานถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ประสงค์แจ้งความดำเนินคดีกับคุณกระทิงก็ตามแต่ทางเจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจในการเรียกสอบได้เช่นเดียวกันสาเหตุที่ไม่มีผู้เสียหายออกมาแสดงตัวเพราะมีคนแอบอ้างว่าเป็นคนสนิทกับผู้ใหญ่ในกระทรวงยุติธรรมพยายามจะมาแสดงความช่วยเหลือทางด้านคดีกับผู้เสียหายและนัดเจอนอกพื้นที่ราชการพร้อมย้ำว่าห้ามออกมาให้สัมภาษณ์หรือให้ข่าวใดๆนี่จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตนออกมาเรียกร้องให้มีการตรวจสอบคุณกระทิงนั่นเองค่ะ